ถ้าหากว่า พูดในทางธรรมะล้วนๆจริงๆแล้วเนี่ย การดูแลจิตใจตัวเองเนี่ย สามข้อ หลัก หรือว่าหัวใจของพระพุทธศาสนา ข้อแรกคือละ ชั่ว ข้อที่สองคือทำดี ข้อที่สามคือทำจิตใจให้ผ่องใส ง่ายนะทุกคนได้ยินได้ฟังมาเยอะพอสมควรสามข้อนี้ และพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้จริงๆดูแลตัวเองให้ดีอัตตานันเจปิยังชัญญานะถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก พึงรักษาตนไว้ให้ดีนะ ยามใดยามหนึ่ง ต้องได้ดี ยามต้นไม่ดี ก็ยามต้นนี้ก็คือปฐมวัย วัยต้นถ้ายังไม่ได้ทำดีนะ มัวแต่เล่นมัวแต่เพลินอะไรซะก็ยามกลาง ยามปลายไม่ต้องทำให้ดี ถ้ายามกลางก็ยังทำงานทำการยังเอกไม่เกเรอยู่ยังประกอบมิจฉาอาชีวะอยู่ก็ ยามปัจฉิมวัยคือวัยท้ายวัยที่เจริญเต็มที่และวัยคนมีอายุและผู้ใหญ่เต็มที่แล้วก็ต้องกลับมาทำความดีให้ได้ถ้าทั้งสามยามปฐมวัยมัชฌิมวัยปัจฉิมวัยเนี่ยสามวัยเนี่ยวัยต้นวัยกลางวัยปลายเนี่ย ถ้าไม่มีทำดีเลยสักวัยหนึ่งเนี่ยหมดแล้วนะชีวิต ไม่ถือว่ารักตัวเองเลยทำลายตัวเองสิ้นเชิง เพราะวิธีดูแลตัวเองเนี่ยวัยใดวัยหนึ่งให้ดีเนี่ยคืออะไร ก็คือละชั่ว อะไรที่ชั่วอย่าทำ เท่านั้นแหละ แต่ว่าเราชอบที่จะทำชั่ว มันง่าย ไม่ต้องบังคับตัวเองนะมันทำเองอัตโนมัติ ความชั่วนี่มันไหลลงมันเหมือนท่านเปรียบเหมือนน้ำในที่สูงมันไหลไปที่ต่ำเสมอกิเลสของเรามันพาเราทำนะ จิตใจของเราที่เต็มไปด้วยกิเลสไม่ได้ชำระมันมันจะทำให้เราทำชั่วได้ง่าย นะเวลาชวนไปทำชั่วเนี่ยง่าย ชวนทำดีเนี่ยยาก ชวนมาวัดเนี่ยมายาก ยกเว้นแต่มาเซลฟี่แล้วก็โพสต์ โพสต์เสร็จก็ออกจากวัดวันนี้วิสาขบูชาฉันมาวัดบวรนิเวศวิหารแล้วขณะนี้กำลังเวียนเทียน ทำไงรู้ไหม เขาเรียกมีอะไรมีไอ้ขามันเขาเรียกอะไรเนี่ย ไม้เซลฟี่ เวียนเทียนไปเซลฟี่ไปรอบสามรอบ อาตมาบอกเขาไม่ได้เวียนเทียน เพราะใจเขาไม่ได้อยู่ที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เวียนสามรอบนี่รอบแรกระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณนะ มีปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณปพระกรุณาคุณ รอบที่สองระลึกถึงพระธรรมกันไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว เป็นเครื่องกำจัดทุกข์สั้นๆแค่นี้แหละ หรือใครจะสวดอิติปิโสภควาก็อะไรแล้วก็สวากขาโตภควตาพระสงฆ์ก็มีคุณคือท่านนำศาสนามาถึงเราท่านเป็นอริยะบุคคลทั้งสี่ ใช่ไหมแปลที่ว่าสุปฏิปันโนภควโกสาวกสังโฆนั่นแหละ เรียกบุคคลสี่ระดับนะ ท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลกควรกราบไหว้ควรบูชาเป็น เนื้อนาบุญปุญญเขตตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ท่านนำศาสนามาให้เรา ถ้าขาดพระสงฆ์นะ อาตมาซึ้งในพระสงฆ์ มากตอนไปอินเดียนะตอนไปพุทธคยาอะไรไม่ค่อยซึ้งเฉยๆก็พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพดูแล้วก็เฉยๆนะก็เข้าใจว่าพระองค์มีปัญญาคุณ แต่ตอนไปไหว้สุดท้ายที่ไหนสารนาถใช่ไหม ที่แสดงธรรมครั้งแรกนะ ระลึกถึงพระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยพระสงฆ์ ถ้าไม่มีพระสงฆ์อาตมาไม่ได้เป็นพระ ขนลุกเลยนะ ความเป็นพระอาตมาเนี่ยได้จากพระสงฆ์ที่ท่านนำมาให้เนี่ยเป็นคุณมหาศาล รู้สึกมันซาบซึ้งนะมันน้ำตาจะไหลนะไปตรง ประสูติปรินิพพานนั้นเห็นเกิดแก่เจ็บตายธรรมดา ตรัสรู้ก็ เป็นสุดยอดบุคคลคนหนึ่งที่มีพระปัญญาสูงสุดแต่ไม่รู้สึกซาบซึ้งเท่าไหร่ แต่มาซาบซึ้งตรงพระสงฆ์ว่าเราเป็นหนี้พระสงฆ์มากแต่ความจริงเป็นหนี้ตั้งแต่พระพุทธเจ้าใช่ไหมเพราะพระธรรมให้เกิดพระสงฆ์ แต่ว่าพระสงฆ์นำมาถึงเรา เหมือนกับชาวนาปลูกข้าวแล้วไม่มีใครนำมาถึงปากเราแล้วก็ไม่ได้กิน แต่จริงๆแล้วชาวนาเป็นต้นกำเนิดคือยิ่งใหญ่กว่าแต่ความซาบซึ้งนั้นมันไม่ไม่เท่ากัน ไปเท่ากันแต่ว่ามันนั่นเป็นอารมณ์ที่กำลังพูดความซาบซึ้งเป็นอารมณ์นะไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ปัญญา ก็ ไอการที่ไปเซลฟี่อย่างนั้น จิตใจมันไม่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย เขาเรียกว่ามาประชาสัมพันธ์ตัวเองว่าฉันเป็นคนดีเข้าวัด แล้วก็ออกจากวัดไป ได้อะไรจากวัดไปบ้างไหมบุญก็ไม่ได้เพราะคุณใจของคุณอยู่ที่เซลฟี่ใจของคุณไม่ได้อยู่ที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นเวลาเวียนเทียนเนี่ยโยมอย่าพูด ใจนะสงบนิ่งเอาไว้สำรวมไว้แล้วก็ให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงนี่ได้บุญ บุญตรงนี้ไม่ต้องเสียสักบาทหนึ่ง นะเอาธูปเทียนมาจากบ้านก็ได้ นะบนไม่ต้องไปซื้อหน้าวัดชุดละสามสิบ ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าบุญไม่ได้เกิดตรงนั้นบุญเกิดที่จิตของเรา จิตของเรามี ความเคารพในพระรัตนตรัยซาบซึ้งในคุณของท่าน ทั้งสามอย่างคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ แต่ละรอบนั้นทำให้จิตใจเราเข้าไปแนบแน่นกับพระรัตนตรัยเพิ่มกำลังจิตที่จะทำ งดที่จะงดความชั่วทำความดี เพราะฉะนั้นข้อสำคัญที่สุดคืองดชั่วก่อน ถ้าคนงดชั่วไม่ได้ทำดีก็ไม่ขึ้น ไปปล้นเข้ามาทำบุญไม่ได้เรื่อง ใช่ไหม ต้องงดก่อนงดทำชั่วก่อนไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ติดลบก่อน ใช่ไหมจากระดับต่ำมาถึงระดับกลางก็คือ ไม่ทำชั่วซะก่อนยกระดับเป็นศูนย์ก่อนจากศูนย์เป็นบวกจากติดลบมาเป็นบวกก็คือทำดี สั่งสมบุญ อันนี้คงไม่ต้องบอกนะมีวิธีการสั่งสมบุญก็ทานศีลภาวนา ใช่ไหมเป็นวิธีสั่งสมบุญนะก็เป็นในส่วนที่ทำดี สรุปสามข้อง่ายๆทานศีลภาวนา อันสุดท้ายคือทำใจให้ผ่องใส ข้อนี้เนี่ยยาก เพราะว่าคนเรามักไม่ได้ ตระหนักว่าตัวเองใจกำลังเศร้าหมองนะ เราไม่รู้ตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไร ความรู้ตัว ความรู้ตัวนี่ภาษาบาลีท่านใช้คำว่า สัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าแจกออกเป็นสี่อย่าง รู้อะไรบ้าง รู้ว่าสิ่งนี้มีประโยชน์หรือสิ่งนี้มีโทษถึงจะเว้นมันได้ ถึงจะทำมันได้ ถ้าไม่รู้จัก จบเลยตั้งแต่แรก ความรู้จักมันภาษาอังกฤษใช้คำว่า what ใช่ไหมคืออะไร มันคืออะไรไอเนี่ยมันมีดีหรือมีเสียมันมีโทษหรือมีประโยชน์ ถ้าเรารู้จักตรงนั้นแล้วเราก็จะสามารถที่จะเว้นมันได้ทำมันได้เพราะต้องรู้รู้ตัวว่ามันมีประโยชน์หรือมีโทษ ไปดื่มสุรามีโทษมีประโยชน์ใช่ไหมไปนั่งสมาธิภาวนามีโทษมีประโยชน์ ไปภาวนามีประโยชน์อย่างเดียวไหม <laughs> ระวัง นะ ทำให้ถูก บางทีมันซ่อนอยู่นะ ภาวนาให้ดี ภาวนาแล้วหลง หลงผิด ไปสำนักผิดไปอะไรผิดเนี่ย พาไปไหนก็ไม่รู้ ออกนอกพุทธศาสนา เสียหายมากนึกว่ากำลังทำดี มีประโยชน์ ใช่หรือเปล่า สร้างมิจฉาทิฏฐิให้ตัวเองไปเลย สัมมาทิฏฐิพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือน อรุณของวันกำลังขึ้นนั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลิกเลยนะทั้งวันเนี่ยกลางวันไม่เกิด เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิคือพระอาทิตย์แรกขึ้น ต้องมีนะสำหรับการที่จะมุ่งหน้าไปทางไหนเนี่ยต้องเข้าใจศึกษา เข้าใจว่าหลักการพุทธศาสนาคืออะไรก่อนไอ้คืออะไรเนี่ยสำคัญมากเลยถ้าเราไม่เข้าใจมันคืออะไรไปไม่ถูกหรอก คืออะไรไอ้สิ่งที่กำลังจะทำนั้นมันคืออะไรไอ้ภาวนาที่เราว่าวัดนี้มันสอนอย่างนี้วัดนี้สอนอย่างนี้วัดนี้สอนอย่างนี้มันถูกหรือเปล่า เอาใครเป็นหลัก เอาหลวงปู่มั่นเป็นหลัก เอาหลวงปู่องค์นู้นเป็นหลักหลวงปู่นี้เป็นหลักจริงไหม ไม่จริงเพราะอาจารย์ทั้งหลายมีใครเป็นหลัก มีพระพุทธเจ้า อย่าทิ้งพระพุทธเจ้า อาจารย์จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเล็กกว่าพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นอย่ามาบอกว่าพระอาจารย์ผมสอนให้ทำอย่างนี้แล้วอาจารย์ถูกบอกพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ทำไมไม่เชื่อ ทำไมเชื่ออาจารย์อาจารย์สอนไม่เหมือนพระพุทธเจ้า ใครจะถูก ก็พระพุทธเจ้าสิ พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนนะในเวลาล่วงการในการเวลาที่เราล่วงไปแล้วเนี่ยพระธรรมวินัย จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย พระองค์แต่งตั้งไว้แล้วนะไม่ใช่เป็นตัวแทนนะเราจะใช้ว่าแทนแทนตัวพระพุทธเจ้าไม่ใช่นะ ธรรมและวินัยจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย พระพุทธเจ้ายังอยู่แต่อยู่ในรูปของธรรมวินัย อ่านพระไตรปิฎกอ่านอรรถกถาได้ นั่นแหละเป็นของถูกต้องอันนี้อาตมาชอบหลวงปู่ หลวงปู่เทศเอาเอ่ยชื่อท่านหน่อยสาธุไปศึกษากับท่านมาที่ว่านไปไปกินกาแฟเปรี้ยวมาแล้ว ท่านบอกว่าให้ศึกษาท่านบังคับนะพระในวัดหินหมากเป้งต้องเรียนนักธรรมตรีโทเอกไม่จบเอกไม่ให้เลิกเรียน ไม่บังคับเรียนปริญญาบังคับเรียนตรีโทเอกจะได้มีความรู้เพราะปริญญา นักธรรมเอกนี่เรียนถึงสมถะวิปัสสนาครบหมด เป็นความรู้ท่านบอกเรียนเสร็จแล้วทำไง วางเอาไว้ ทำ ทำ ทำเสร็จแล้วได้ผลอย่างไรกลับไปตรวจสอบกับตำราเรียน ถ้าผิดจากตำราเรียนให้กลับไปทำใหม่ นี่คือคำของอาจารย์ใหญ่ ไม่เคยผิด นะ วางนะเพราะว่าขณะที่ไปทำยังเอาตำรามาทำแล้วเสร็จเลยนะ มันวิ่งว่อนเลยมันเป็นอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านเอ๊ะฉันนั่งได้ นามรูปปริเฉทญาณหรือยัง ฮะ ใช่ไหมฉันนั่งได้ ปัจจยปริคหายานหรือยังญาณนู้นญาณนี้ได้ยังได้ยังโอ้ได้ยังไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าอุทธัจจะนะความฟุ้งซ่าน ทำไม่ไปเลยนะติดแงกอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ผลอะไรเลยเพราะใจมันไม่วางปริยัติทำเลยเอาอารมณ์เฉพาะหน้าทำแล้วก็จะไปถึง ใช่ไหมอันนี้สำคัญมาก เพราะธรรมวินัยสำคัญพระพุทธเจ้าสำคัญอย่าเอาคำอาจารย์นะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรสมเด็จพระญาณสังวรที่เรารู้จักกันนะพระองค์ ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่าทรงนิพนธ์ไว้ว่า ให้เอา พระพุทธเจ้านั้นเป็นหลัก แล้วเอาอาจารย์อื่นประกอบเข้า อาจารย์จะเก่งขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนเอาเข้าประกอบเพราะว่าบางทีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเนี่ยไม่ได้กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกแต่ของอาจารย์ท่านดีเอามาใช้ได้แต่หลักการต้องของพระพุทธเจ้าก่อนอาจารย์ใดๆก็สอนไม่เกินพระพุทธเจ้า แต่ไอ้หลักเล็กๆน้อยๆที่เป็นเกล็ดนั่นนะเป็นแค่เครื่องประดับ เข้าใจเครื่องประดับใช่ไหมเคยพูดทีหนึ่งแล้ว เอาเครื่องประดับไม่มีมันสวยไหม มันก็ไม่สวยเนาะ แล้วเอาเครื่องประดับออกแล้วมันเป็นเราไหม เป็น ยังเป็นเราถ้าเธอไปถือเครื่องประดับเป็นเราก็เสร็จเลย เครื่องประดับไม่ใช่สิ่งสำคัญเอาออกทั้งหมดเลยก็ได้เหลือแต่แกนเหลือแต่ความสำคัญของเรื่องราวนั่นแหละพระพุทธเจ้าเป็นแกนเอาอาจารย์ทั้งหลายประดับเข้าไป แล้วมันก็จะหลากหลายเอาวิธีการนั่งหายใจนะหายใจอย่างไร มีวิธีสารพัดวิธีที่อาจารย์ท่านแนะนำของแต่ละท่านท่านทำมาได้ผลไม่เท่ากัน แต่ทั้งหมดก็คือหายใจเข้าก็รู้ว่าเข้าหายใจออกก็รู้ว่าออกหายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจเข้า หายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่าสั้นเห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัสไปเนี่ยเป็นแกนแต่ส่วนวิธีการให้นับหนึ่งสองสามอะไรสารพัดเอาใส่เข้าไปนั้นมาในวิสุทธิมรรค ของอาจารย์ท่านพระพุทธโฆษาจารย์ท่านประกอบเข้า อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าเรื่องการหายใจนั้นต้องชัดว่าสติอยู่ที่ไหน ลมหายใจ อันนั้นเป็นหลัก เรียนอะไรเอาให้ได้หลักนะอย่าเรียนแล้วไม่เข้าใจว่าหลักการมันคืออะไรแล้วเราจะหลงทาง พูดซะจนอาตมาหลงทางแล้วหลงไปไหนแล้วเนี่ยกลับมาที่เดิมก่อนนะ คือรู้ตัว รู้ตัวคือรู้เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์นี่หมดเวลาแล้วเหลืออีกสิบนาที อันที่สองรู้อะไร นะรู้ว่าสบายหรือไม่สบาย สิ่งนี้ทำแล้วเราสบาย สิ่งนี้ทำแล้วเราไม่สบาย นะภาษาบาลีท่านเรียกว่าสัปปายะ สัมปชัญญะ ความรู้ตัวว่าสิ่งนี้สบายหรือไม่สบายเช่น นะ คบกับโยมคนนี้ เป็นที่สบาย คบกับโยมคนนี้เป็นที่ไม่สบาย คนนี้ชวนไปชั่วคนนี้ชวนไปดี ไม่สบายหรอกอยู่ด้วยกันแล้วสบายไหม คนนี้มักเป็นคนพาล เอาเรื่องมาให้เราเสมอ ถามว่าไอ้เนี่ยเป็นที่สบายไหมไม่เป็นที่สบายนะอย่าไปเสพอย่าไปคบ คนอย่างนี้คบแล้วเดือดร้อน ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอเสวนาจะบาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาคบบัณฑิตไม่คบคนพาลคบบัณฑิต เนี่ยบัณฑิตคบแล้วสบาย คนพาลคบแล้วไม่สบาย อันที่สามคือโคจระ ที่เที่ยวไป สถานที่ที่ไม่ควรเที่ยวไปนะต้องรู้ตัวนะตรงไหนที่ไม่ควรไป ลงสุราบาร์ผับทั้งหลายสถานที่ที่มันล่อแหลม ไปแล้วอาจจะถูกลูกกระสุนได้ นะไปตายในสถานที่เช่นนั้นอาตมาไม่สงสารนะเฉยๆก็กรรมของเขานะ เฉยๆเขาน่าจะไม่ไปสถานที่เช่นนั้น เพราะมันเป็นสถานที่ไม่ควรไป ไม่มีประโยชน์ ประโยชน์ก็ไม่ได้สบายก็ไม่สบาย เป็นที่ที่ไม่ควรไปสัมผัสไม่ไปถูกต้องด้วย วัดดีไหม นะดูวัดด้วย เดี๋ยว ตรงนี้อย่าไปออกนะเดี๋ยวเข้ามา ว่าผมที่กุฏิ <laughs> ดูว่าวัดนั้นสอนถูกหรือสอนผิดวัดสอนผิดอย่าไป สอนผิดเยอะนะหลายวัดเนี่ยสอนไปไหนก็ไม่รู้นะมันไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนนะ เอาตัวเองเป็นตัวที่ตั้งแล้วก็อยากจะพูดอะไรมันก็เอานั่นน่ะตัวเองพูด อยากจะได้ตรงไหนก็นำโยมไปตรงนั้นปิดหัวปิดท้ายเอาแต่ตรงกลางเหมือนนักข่าวใช่ไหม พูดมาซะยาวเลยนะตัดหัวตัดท้าย แล้วก็เหลือตรงกลางฟังแล้วไปอีกคนละเรื่องเลยเหมือนไอ้ไอ้เด็กใช่ไหมไปฟังหลวงตาเทศเนาะฆ่าสัตว์ก็ดี ลักทรัพย์ก็ดีประพฤติผิดในกามก็ดี มุสาก็ดีดื่มสุราก็ดีวิ่งไปบอกแม่แม่แม่พระบอกว่าดีหมดเลยห้าอย่างเนี่ย หลวงตาบอกว่าทั้งห้าอย่างนี้อย่าทำเอาคำว่าอย่าทำไปออกเอาออกทิ้งซะนั่นน่ะไอ้ประโยคสุดท้ายทิ้งหมดเลย ไอ้ข้อดีของท่านก็คือหรือ เห็นไหมว่าการปิดบังครึ่งเดียวเนี่ยนำผิดทางได้สบายมากเลยเป็นคำในพระไตรปิฎกจริงแต่ไม่ครบอาตมาศึกษาใหม่ๆตอนที่ยัง ยังเด็กกว่านี้นะ เชื่อ ไม่ค่อยกลับมาดูพระไตรปิฎก เดี๋ยวนี้อ่านของใคร กลับมาดูพระไตรปิฎกสอนครบไหม คุณเล่นตัดหัวตัดท้ายอยู่เรื่อยแล้วอาตมาก็ไปผิดทาง เอาเดี๋ยวจะยกตัวอย่างมันจะไปไกลนี่มันเหลือห้านาที ข้อที่สี่ต้องรู้อะไร รู้ตัวในความไม่หลง โมหะเกิดครอบงำตัวเราเองเนี่ยมีสติมีความรู้ตัวว่าขณะนี้เราจะหลงไม่หลง ถ้ามีความรู้ตัวตรงนี้เราจะประพฤติเราจะประพฤติ นำตัวเองให้ปฏิบัติได้โดยไม่หลง เราหลงเยอะ หลงก็คือว่าไหลที่หลวงพ่อปราโมทย์ท่านเรียกว่าไหลไปในอารมณ์นั่นแหละเคยฟังใช่ไหมหลวงพ่อปราโมทย์ ใช่ไหมตัวนั้นแหละตัวหลง ไม่มีสัมปชัญญะคือไม่รู้ตัวว่ากำลังหลงพอมีสติ ก็มีสัมปชัญญะมาคู่กันนะก็จะรู้ตัวว่ากำลังไหลกำลังหลง เพราะฉะนั้นตัวต่อไปก็คือสติ มันจะมาเป็นสายนะที่ว่ามีความเพียรนะ เผากิเลส ละชั่วทำดีแล้วก็มีความรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็มีสติ นะแล้วก็นำออกซึ่งความยินดียินร้ายในโลกนี้อันนี้ของมหาสติปัฏฐานสี่อาตาปี ก็คือมีความเพียรเผากิเลส สร้างความดีด้วยทำลายกิเลสทำลายสิ่งชั่วด้วยอาตปีสัมปชาโน มีความรู้ตัวสติมามีสติระลึกได้ วิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสังนำออกเสียซึ่งความยินดียินร้ายในโลกนี้เสียอันนี้เป็นมหาสติปัฏฐานสูตรตรงนี้เป็นหัวใจเลยนะหัวใจมหาสติปัฏฐานสูตรถ้าโยมถ้าโยมจะทำเอาตรงเนี้ย นะเป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะประพฤติเดินไปในสติปัฏฐานสี่นี่อาตมาเอามาพูดในฐานะที่ ทำให้เราดูแลจิตใจเราได้ดี ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือสัมปชัญญะเนี่ยท่านว่าในอภิธรรมมันเป็นตัวปัญญา มีความรู้ ความรู้ในสิ่งนั้นๆน่ะทั้งสี่ข้อที่พูดมานั่นน่ะ รู้อะไรบ้างรู้ว่ามีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ รู้ว่าเป็นที่สบายไหม รู้ว่าที่นั่นควรไปสัมผัสเป็นที่เที่ยวไปของเราหรือไม่อันสุดท้ายคือมีความรู้ตัวไม่หลงทั้งสี่อย่างนี้เป็นสัมปชัญญะ นะ ก็ว่ามาถึงตรงนี้ก็น่าจะดูแลตัวเองได้ ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่เนี่ย รู้ว่านี่ไม่ดี ก็มีสติระลึกได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แล้วก็รู้ตัว ทั่วพร้อมอยู่ ก็สามารถที่จะประคองตัวเองให้ ดูแลตัวเองไม่ตกไปในที่ชั่ว ตั้งตัวอยู่ในความสุขได้เพราะว่าความสุขนั้นบอกแล้วว่ามันหาไม่ง่ายเอ้ยหาไม่ยากนะ หาไม่ยากไม่ต้องดิ้นรนมากขนาดนั้นนะเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนี่แหละว่าทำละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส เพราะสามข้อนี้นะ ถือว่าดูแลตัวเองดีที่สุดเลย ถึงเราจะทำแล้วเรารู้สึกเราเป็นทุกข์ แต่ถามว่าทุกข์ตรงนั้นมันเป็นความดีไหมถูกต้องไหมถูกถือว่าดูแลตัวเองดีไหมดีนั่งสมาธิแล้วปวดหลังห้านาทีเลิก ถามว่าดูแลตัวเองดีไหม แต่สบายอ่ะ มันสบายมีความสุขแต่ดีไหม ไม่ดีเพราะอะไรการนั่งสมาธิคือการฝึกสติ ถ้าเราทิ้งการฝึกของเราแล้ว เราจะไปทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วชีวิตก็จะมีโทษแสดงว่าเราดูแลตัวเราเองไม่ดีตัวเองในที่นี้ก็ อธิบายมาแล้วคือจิตใจของเรานั่นเอง ก็เป็นคนที่มีบุญมีกุศลไปชาติไหนชาติหน้าไม่ตกต่ำชาตินี้ก็ไม่ตกต่ำ มีความสุขชาติหน้าก็มีความสุข อีกข้อหนึ่ง ที่เราสามารถจะดูแลตัวเองได้ดีเราต้องมี ปัญญา ใช่ไหมถ้าเราไม่มีปัญญาดูแลตัวเราเองได้ไหมไม่ได้ ปัญญานี่ทำไง ต้องเข้าไปหาคนที่มีความรู้มากกว่าเราแล้วก็ไปฟังว่าท่านจะสอนอะไรเรา เมื่อฟังแล้วทำไงต่อ ก็ต้องมาคิดพิจารณา โดยแยบคาย ท่านใช้คำว่าโยนิโสมนสิการการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย เมื่อทำไว้ในใจโดยแยบคายแล้วขั้นต่อไปก็ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ต้องมาทำนะ ถ้าไม่เอามาทำเรียนแล้ว เปล่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าใบลานเปล่าไม่มีตัวหนังสือมีแต่ใบลาน หยิบขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเท่นะมีใบลานอยู่ปึ้งหนึ่งในมือนะฉบับหนึ่งนะ เขาเรียกผูกหนึ่งเลยใบลานผูกหนึ่งในมือ แต่ข้างในเปิดมาไม่มีอักษรนั่นแหละใบลานเปล่ามีประโยชน์ไหมไร้ค่า บางคนนี่เก่งกว่าอาตมาอีกนะพูดธรรมะเนี่ยฆราวาสนะแต่เย็นๆกินเหล้า นะแถมก็ไปมีกิ๊กมีอะไรเยอะแยะ มันไม่ได้เอามาใช้อะแต่มันจำได้แล้วมันสามารถจะข่มอาตมาได้อาตมายอมแพ้นะเขารู้มากกว่าเขาอ่านละเอียดกว่า จำได้เยอะกว่าสมองเขาดีกว่า ความจำเขาดีกว่า สู้ไม่ได้แต่ความประพฤติปฏิบัติใช้ไม่ได้ เพราะไม่เอาไปปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม คำนี้สำคัญนะปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ธรรมะข้อใดข้อใดมันสมควรอย่างไรทำแค่นั้นทำไม่ถึง ไม่พอดี ทำเกิน ไม่พอดี ทำให้พอดีจึงเรียกว่าสมควรแก่ธรรม อันนี้หมดเวลาอธิบายต่อว่าทำอย่างไรจึงจะสมควรทำอย่างไรไม่สมควร <laughs> แต่ว่าคนที่ครั้งที่แล้วฟังแล้วนี่คงนึกออกนะไอ้คำว่าพอดีคืออะไร นะก็คิดว่าพอสมควร